IF คืออะไร IF คือ Intermittent Fasting เป็นการจำกัดการกินอาหารเป็นช่วงๆครับ หมายถึงเราจำกัดการกินอาหารเป็นช่วงเวลา และงดการกินอาหารเป็นช่วงเวลา เป็นวิธีการลดน้ำหนักซึ่งได้รับการยอมรับและมีบทความทางการแพทย์พิสูจน์ได้แล้วครับว่าลดน้ำหนักได้จริง และมีผลเสียกับร่างกายน้อยมากๆครับ IF มี 2 ช่วงนะครับ ช่วงแรกก็คือช่วงอดอาหารหรือเรียกว่า fasting และช่วงกินหรือเรียกว่า feeding นะครับ IF ที่นิยมณปัจจุบันนี้จะเริ่มต้นที่การลดน้ำหนักด้วยการอดอาหารและกินอาหารแบบ 16/8 หมายถึงอดอาหาร 16 ชั่วโมง และกินอาหารแค่ 8 ชั่วโมง จึงเรียกว่า 16/8 หมายถึงอดอาหาร 16 ชั่วโมง และกินแค่ 8 ชั่วโมงนะครับ หลักการกินของ IF นะครับ ช่วงเวลาที่เรากิน 8 ชั่วโมง จะต้องกินอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ ในปริมาณที่เหมาะสมกับพลังงานที่ใช้ของแต่ละคนนะครับ และช่วงเวลาที่อด 16 ชั่วโมง ห้ามกินอะไรเลยนะครับ ยกเว้น 3 อย่างครับ 1 คือน้ำเปล่าๆนะครับ 2 คือชาที่ไม่ใส่น้ำตาล ชาจีนที่ชงข้นๆเข้มๆนะครับ ชาดำๆนะครับ และ 3 คือกาแฟดำครับ กาแฟดำก็ห้ามใส่ครีมเทียม ห้ามใส่น้ำตาลด้วยนะครับ กาแฟดำๆเลยครับ และที่สำคัญคืองดเครื่องดื่มทุกชนิดที่มีแคลอรี่สูง น้ำอัดลม น้ำหวาน ชานม ทุกอย่างห้ามกินนะครับ รวมถึงมะนาว น้ำมะนาว น้ำส้มสายชูหมักแอปเปิ้ลอะไรต่างๆ ก็ห้ามกินครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีแคลอรี่น้อยก็ตาม และน้ำซุปต้มกระดูก ทั้งหมูไก่ปลาทุกอย่าง ถึงแม้ว่าจะมีแคลอรี่น้อย แต่ก็ห้ามกินนะครับ อดด้วยครับในช่วง 16 ชั่วโมงนี้ สรุปก็คือ กินแค่ 8 ชั่วโมง กินเท่าไหร่ก็ได้ให้ครบ 5 หมู่ อด 16 ชั่วโมงนะครับ กินได้แค่ 3 อย่างนะครับ ก็คือ 1 น้ำเปล่า 2 ชา 3 กาแฟดำ ห้ามใส่น้ำตาล ห้ามใส่ครีมเทียม ห้ามปรุงรสต่างๆด้วยนะครับ ถ้าเวลาหิวก็กินน้ำเปล่า อัดเข้าไปเยอะๆ ไม่เป็นไรครับ เป็นช่วงเวลาอด 16 ชั่วโมงนะครับ อย่าลืมนะครับ ด้วยความห่วงใยในสุขภาพทุกคนจากใจหมอย้งครับ